สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ช่วงนี้ฝนตกหนักครับภาคใต้ครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยเข้ามาในสวนแปลงทุเรียนใหญ่นะครับ มาชม มาดู ใบครับ ว่า ฝนตกแล้วมีกิ่ง ที่ หนักน้ำฝนแล้วก็หักหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายอดชุดนี้ได้ ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ โชคดีนะครับที่ผมยัง ไม่ได้ตัดเชือกโยงนะครับ เชือกโยงลูก ถ้าผมตัดเชือก โยงลูกออก กิ่งอาจจะ หักได้นะครับ ก็ชุดนี้ ใบเพสลาดคง ไม่ได้ฉีด ธาตุรองธาตุเสริมเข้าให้ให้เขาแล้วครับ เพราะว่า ฝนตก ติดต่อกัน สองสาม วันแล้วนะครับ ตก ต่อเนื่องครับ ตั้งแต่เช้า ยันมืดครับ แต่ก็ ตก ไม่หนักนะครับ ดูครับทุเรียนใหญ่ฝนตกหนักก็ ก็มีการ ขาดธาตุไนโตรเจนนะครับ หรือว่า ขาดแสงนั่นเองนะครับ ดูครับ นี่คือการ ขาดแสงนะครับ ใบเพสลาดไม่ได้รับแสงเต็มที่นะครับ ต้นนี้ขนาดไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอบหนึ่งคนก็ไม่รอบครับ นะครับ ใบหนาครับ วันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ พา เดินชมสวนเฉยๆนะครับ ต้นนี้จะเห็นได้ว่าใบไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ โดนแมลงเพลี้ย แต่ลักษณะนี้นะครับ มี สาเหตุ ได้สองสาเหตุนะครับ หนึ่ง ขาดธาตุ สังกะสีธาตุเหล็กนะครับ สองก็คือตอนใบอ่อนโดนเพลี้ยไฟ เข้าทำลายครับ เพลี้ยไฟเข้าดูดน้ำเลี้ยงตอนตอนใบดาบครับ แต่ต้นนี้คงไม่ขาด ธาตุอาหารนะครับ อาจจะเป็น โดนเพลี้ยไฟ มากกว่าครับ ผมคิดว่าใบนี้แกก็จะ เข้ามาเกี่ยวแขนงใน ออกนะครับเพราะว่า ทึบมากนะครับเดี๋ยว ฝนตกหนักอาจจะเป็นเชื้อรา พวกใบตรงใบติดอะไรได้นะครับ นี่ตอนนี้เป็น เป็นก้านยาวนะครับเพื่อนๆครับ ก้านยาว เกือบจะสามปีแล้วครับ ครับวันนี้ก็ขอจากลาไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ